แม่นๆ ย้านแม่น 100% เอ้า เบิ่งข้างหลังคือน้องเมย์แท้ แต่บ่แน่ <laughs> เออ ไปดินไม้ไปเฮ็ดหยังล่ะ
นำแม่ตู้
ไปล้างตู้
โดย
ไปล้างกระท่อมน้อยบ่
โดย
ที่อันเพิ่นเฮ็ดแบบธัมโมธัมมังน่ะมีหยังแหน่ซะล่ะ ขันห้าขันแปดบ่หรือว่าแนวใด
มีแต่ขันห้า ขันห้าแล้วก็น้ำหยาด
น้ำยาเทียนใต้บ่
โดย
กราบสวัสดีเด้อ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคน กราบสบายดีปีใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปีใหม่มาฮอดแล้ว มีก็จะขอแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แนวบ่ดับบ่ดีก็หายไปจากโลกเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเนาะ กลับมาพบมาพ้อสาวนวลมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางสาวนวลก็มาหาทางน้องเมย์เพิ่นคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ได้ยินทางน้องเพิ่นเว้ากันเมื่อวานนี้ว่าสิไปสมโภชพระหรือไปอิหยังเนาะ จั่งใดก็ทางสาวนวลก็สิเข้าไปโอ้ไปลม และไปดินนำน้องเพิ่นอีกก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลังจากหั้นสาวนวลกับผู้หลักพี่น้องสิออกไปพระธาตุอิงฮังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็มีงานมีธุระแถวนั้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะทางสาวนวลกะมาเวียกส่วนตัวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย ก่อนอื่นก็ทางสาวนวลก็สิเข้าไปหาทางน้องเพิ่นก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย แม่ตู้เฮ็ดหยังเด้น่ะเนาะ
โอ้ย พันขี้เสียด
พันขี้ซี
พันขี้เสียดนี่เขี้ยวมา
โอ้ ขี้เสียด <laughs> โดยสบายดีเด้อแม่ตู้เด้อ
สบายดี
โดย โต ปะ มาแต่ไสแม่ตู้คือถือกุบมาแต่เช้าแท้
โอ้ย มาแต่ทางหญ้า
โอ้
แถวแคมทาง
ทางหญ้าทางตอง
แม่นแหละ
บ่ได้อยู่ซื่อๆเนาะ
โอ้ย มันออกดอกออกหน่อวัดน้ำพุนนี่
เออ
ทางมันเป็นไปนำ
เป็นจั่งใดน้อง ฮะ เออ จ่อยบ่มื้อนี้ แนวใด นอนบ่เต็มบ่ ไปนั่งภาวนาอยู่ไสเมื่อคืนนี้ล่ะ
อยู่วัดในเมืองเด้
วัดในเมือง
โดย
โอ้ ไปกันจักโมง
ไปตอน 5 โมง
5 โมงตอนเย็นนี่
โดย
บัดนี้เลิกเด้ซะบัดนี้
2 โมง
2 โมง
บ่ายโมงนี่แหละ บ่ายโมงครึ่ง
เลิกบ่
โดย
ได้กลับมานอน
และเพิ่นบอกว่านอนอยู่วัดก็ได้ เพิ่นสิเอาผ้าห่มให้
โอ้
ก็มีหลายคนนอน
ใส่ชุดขาวเบิดบ่
โดย
จื่ออยู่บ่ว่าเพิ่นนั่นเทศน์แบบใด
บ่จื่อ
เอ้า เอาเวลาเทศน์คือว่าเทศน์นำเพิ่นบ่
เสียง บ่ เพิ่นเทศน์
อืม เอาซุมเจ้าบ่ได้เทศน์ตามหลังเพิ่นบ่ล่ะ
เทศน์ตอนท้าย
เทศน์ตอนสุดท้าย
โดย
โอ้ คนสิหลายบ่ได้เว้าเนาะ
เต็ม
เต็มเลย
โดย
เออ มีคนเฒ่าคนหนุ่มแน่เนาะล่ะ
โดย
เออ คุปีบ่เฮ็ดแบบนี้
โดย
เออ แถวบ้านเอื้อยบ่เห็นแน่บ่มีได้แบบนี้ เออ ถือว่าเฮ็ดคุปีเนาะ
โดย
นอนเต็มอยู่บ่ซะนี่ คือซึงๆแท้ ไสน้องเมย์
เพิ่นไปสวน
ไปสวน ไปลิ้นใหม่บ่
โดย
อืม เจ้าว่าอั่นเอื้อยกายปิ้วเห็นกระถางสีขาวอยู่ในรถหั้นบ่จักบ่ หึ แม่นบ่
เราก็บ่รู้นำเพิ่นเดะ
อืม เห็นกระถางแล้วก็เห็นปิ้วไปคราวเดียวบ่ได้ถือหมวกถือหยังดอก จื้อรถซื่อๆ เพราะว่ามันไวเด้ กายไปเออกายขึ้นมาพี่เราก็ไปทางพู้นหั้นนะ อืม หากไปวังหนึ่งนี้เนาะ สวนกันแม่นๆ ย้านแม่น 100% อ้าวเบิ่งข้างหลังคือน้องเมย์แท้แต่บ่แน่ <laughs> เออ ไปดินไม้ไปเฮ็ดหยังล่ะ
นำแม่ตู้
ไปล้างตู้
โดย
ไปล้างกระท่อมน้อยแม่นบ่
โดย
อืม มีที่อั่นเพิ่นเฮ็ดแบบทำโมทำมังน่ะมีหยังแหน่ซะล่ะ ขันห้าขันแปดบ่หรือว่าแนวใด
มีแต่ขันห้า
อืม
ขันห้าแล้วก็น้ำหยาด
น้ำยาเทียนใต้บ่
โดย
อืม ขี่มอเตอร์ไซค์ที่ไปส่งพี่น้อง
โดย
ขากลับมาเด้ซะ
มานำกัน
มาจักโมงตอนเช้าเด้อ
มาก็ 6 โมง
6 โมงเช้า
โดย
เออ ไคอยู่ซะ เดินออกมาตี 1ตี 2โอ้ยเสียว <laughs> สงัดเด้เนาะบ่มีรถผ่านได้แม่นบ่
โดย
อืม อ้าวเจ้าบ่ได้ออกไปทางไหนบ่ซะมื้อนี้
ว่าสิออกไปหั้นแหละ เพิ่นไปก่อน
เอ้าเอื้อยบ่ได้บอกบ่
นอนว่าแต่ล้มหัวลงทางนี้ จักไปตอนใด
จักไปตอนใด <laughs> เนาะเพิ่นเอาโทรศัพท์ไปนำบ่
แม่นติ
อืม พุ่นล่ะเอื้อยก็สิได้ออกไปทางนั้นสิไปนำอยู่บ่
ไปแล้วไปนำแม่นะแม่
กินข้าวก่อน
กินข้าวก่อนข้าวเที่ยงบ่
โดย
เป็นครูกับเอื้อย
ยังบ่ได้กินแต่เช้าพู้น
อืม แม่นแหละหรือว่าแม่บุญเพิ่นโทรบอกให้ออกพู้นบ่หรือว่าแนวใดล่ะ
เราก็บ่รู้นำเอื้อยเราเดะ
อืมยังบ่รู้เนาะ
ยกเอาเข้ากระติบมาลูกเอ้ยไปกับแม่
อืม
บ่ทันได้กินข้าวแล้วหากะ
ทางเอื้อยก็ยังบ่ได้กินข้าวแม่นบ่
โดย
มีแต่ถือข้าวไปพู้นแหล้วมาให้เอื้อยกินเลย
ยกเอาเข้า ไปกับแม่ค่ะลูก
อืมทางเอื้อยเพิ่นไปคนเดียว ถือว่าเพิ่นก็สนใจตั้งใจนะเนาะแม่ตู้เนาะ
ใจอยากได้อยากกิน
เออ ใจอยากได้อยากมี
อยากปลูกอยากพัง
เออ เต้นโด่งๆ
แม่
สงสัยเพิ่นเข้าใจว่าแม่บุญว่าหากระถางมาสูบน้ำล้างกระท่อมเด้อว่าเมื่อวานนี่แม่นบ่ ก็เลยจื้อตื่นมื้อนี้ก็เลยลุยเลย
โดย
ฮ่า
ได้แท้ๆได้
<laughs>
ได้จะกินแท้
โอ้
ทนทุกข์ทนยาก
เออๆๆ อืม
ยามพ้นกา เพิ่นบ่ได้อยู่แล้วหาเห็ดหาหน่อไม้
หาเฮ็ดหาหอน
ท้องเอ้ยนะเพิ่นมันไป
สองพี่น้องบ่ไปนำกันตลอด
โดย
หามาก็บ่ได้กินข้าวซ้ำก็ไปขายอีก
อืม อืม
ขายเครื่องหมดจะมากินข้าว
ไปไสเบิดซะแม่ตู้คือเงียบแท้หลานเด่นโดดไปทางใด
โอ้เขาไปหาลิ้นแล้วลานน่ะ
โอ้สบายอีหลีซะนะ ข้าวเช้ายังบ่ได้กินบ่ล่ะ
โดย
ป๊ากินกับหยังมื้อนี้หั้นก็ลุกแต่นอน
จะนอน หิวนอน
<laughs> หิวนอนกว่าหิวข้าวบ่
ยกเอาข้าวนี่ใส่ติ๊บ
<laughs> โอ้คันบ่ได้นอนนี่เมื่อยไดเพลียได ก็อย่าแหล้วเราไปทำบุญเฮิงๆปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง ปีสุดท้าย
ยกเอาข้าวใส่ติ๊บแล้วไปสู้เอ้ย
อืม
บ่ได้กินข้าวยังเพาะขึ้น
อาบน้ำแล้วบ่ซั้นนี่ ยังบ่ได้อาบ
ยัง
<laughs> โอ้ยไปอาบน้ำก่อนจั่งหัน มันเพลียๆเดะเรานอนบ่เต็มเดะมันก็สิอ่อนเพลียแหน่จักนิดจักหน่อย ของธรรมดาจะได้นอนอีกจักชั่วโมงหนึ่งก็พักผ่อน ก็ส่วงดอก เอื้อยบ่สนว่าอยากนอน วิ่งไปเลย <laughs> เพิ่นชินแล้วเพิ่นน่ะเนาะ แต่ว่าตื่นเคยตื่นแต่เช้าแต่เช้าจั่งซี้นะเคยเฮ็ดเคยหยัง
เพิ่น ก็ตื่น9 โมงบ่
บ่ ตื่น9 โมงริวไปเลย ข้าวน้ำก็กินบ่กินบ่รู้แม่ตู้ก็ได้
แม่
เออ
ตู้อยู่พุ่นเนาะก็มานี่
อืมตู้ก็ไปเวียก เป็นจั่งใด น้องมายรู้สึกแบบใดไปนั่งสมาธิสบายใจบ่
โดย
เออโล่งใจสบายใจ
โดย
ไผเป็นคนบอกให้ไปนั่งสมาธิใจชุมเจ้าเองบ่ อือสองพี่น้องคิดเองอยากไปเอง
โดย โดย
อืมก็คือว่าไปคุปีแม่นบ่ล่ะ
ไปคุปี
อืมจักปีแล้วผ่านมานี่ไปเรื่อยๆนี่ จื่อได้บ่
ก็ มีบางเทื่อบ่ได้ไป เพราะว่าตอนมันยังน้อยอยู่
สามเถื่อก็ได้
อืมได้สามเทื่อ คิดอยากไปอยากหยังเนาะ
ปีละเถื่อ
โบสถ์เวทนี่ก็ไปบ่ล่ะ แบบเพิ่นสมโภชพระนี่ไปบ่
ไป
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าหยังเกาะ
สมโภช อันตัวนี้
แม่น
สูตรมนต์ข้ามปี ตัวนั้นสมโภชพระ
สูตรมนต์ข้ามปี ถือว่าปีเก่าแหละมาเป็นปีใหม่
โดย
อือ เออๆๆ โอ้ เนาะ ถ้าว่ามีแถวบ้านเอื้อยก็ยังสิอยากนั่งอยู่เดะ <laughs> รับพรปีใหม่เนาะ
โดย
เออ บ่มีแถวบ้านบ่มี เพิ่นบ่เคยจัดแล้วก็บ่เคยเฮ็ด เพิ่งจะได้ยินแถวบ้านเจ้านี่แหละ ถือว่าเพิ่นจัดขึ้นคุปีเนาะ
โดย
อืม ก็เห็นบ้านบ้านหนึ่งจักบ้านหยังนะ ข้อยเห็นเขาลงเพจลง LINE อยู่ แถวบ้านนอกคือกันหั้นแหละ แต่ว่าอาจเขาสินับถือหั้นแหละ
แถวอันนี้นี่บ่ได้เฮ็ด แถว อั่น หลัก 8ขึ้นไป แถวในเมืองขึ้นไปอะเฮ็ด
อืม แต่ว่าคนศีลคนธรรมรับพรนี่ก็ได้เนาะ
โดย
ทางแม่ตู้อันน้องไทยจักเพิ่นเว้าอิหยังเพิ่นพี่น้องเอ้ย เซลๆอยู่ทาง <laughs> บ้านใกล้กันเรือนเราอยู่กอก <laughs> เสียงดังแว่วๆ <laughs> เอ้า รดน้ำบ่นี่
พ่อเฒ่าล้างรถ
โอ้ ล้างรถใหญ่ รถสามล้อเลานะ
โดย
อืม ประตูก็บ่ได้อยู่เนาะแต่ละมื้อก็ได้ เลาก็ได้ ดุอีหลี ไปคุมื้อเลาก็ได้ กินมีหยังซะกินตอนเช้านี่ล่ะ
เราก็บ่รู้
อ้าว บ่ฮู้ <laughs> บ่ฮู้ว่ามีแนวกินบ่
บ่ได้มีหยัง
โอ้ เฮ็ดแนวใดบัดนี้บ่ายเกลือ
<laughs>
บ่ได้มีหยังมีแต่อันว่าสิเฮ็ดแจ่วเฮ็ดหยัง
<laughs> ทางแม่บุญบ่ได้โทรมาหาเจ้าบ่ซะล่ะ
โทรหาเอื้อย
โทรอยู่บ่มื้อเช้านี่
จักเดะ
เอ้า <laughs> บ่จักอีก ปู้แม่บุญข้อยโทรมื้อเช้านี่ เลาไปบ้านนั่นน่ะโนนตูมบ่ บ้านตูมบ่ ทางเลข 10พู้น ทางอันแยกอันกายปิ้งไก่ใหญ่ไปหั้นเด้ กายปิ้งไก่ใหญ่ไปหน่อยหนึ่งแม่น แล้วก็แยกมาทางนี้แล้วก็ไปเลย แต่เลาอาจสิได้มาอยู่ดอกเนาะ เพราะว่าเลาไปแต่เช้าแม่นบ่
โดย
โทรหาเพิ่นอยู่ว่า ไปกับลูกชายบ่วะ ถ้าไปกับลูกชายสิซ้อนท้ายอีกว่าบอกเพิ่น ว่าสิให้เขาผ่านจักรถเดะ ก็เลยว่า โอ้ เพิ่นว่าไปกับลูกชายก็เลยบอกไปลูกชายก็เลยบอกว่า บอกทางช่างเขามาซ่อมอยู่เรือนนะแม่ตู้
แม่น
ก็เลยบอกเขาว่า บ่ต้องผ่าก็ได้เด้อ พอไปได้ก็สิไปก่อนมื้อนี้ว่ะ เพราะว่ามาเวียกสำคัญตัวเองแหน่ อ๋อโต หยังน่ะ แบกของดี ม่วนบ่เมื่อคืนนี่ เสียงตู้เสียงหยังเขาบึ้มบึ้มบ่
บ่
เอ้า สะม้อยบ่
โดย
คือสิจูดบั้งข้าวโพดกับฟากตึมต่ำตึมต่ำแท้ <laughs>
ก็เสียงอยู่
โอ้
เสียงดังกว่าหมู่
ก็ได้ยินอยู่เนาะ เจ้าเด้บ่ได้เอาบั้งข้าวโพดหว่านบ่แถวนี้ <laughs> เอ้า ลูกละพันหั้นเด้ จูดๆแล้วก็หว่านไวๆ
บ่
บ่เคยบ่
โดย
อืม ดีแล้วก็หายเนาะ ถีบนี่มันหยังเด้ ตกใจเด้อคนเฒ่า มันกำลังแฮงเติบเลยเนาะ ปังปังเลย
คือว่ามื้อคืนนี้ ได้ยินกู้ภัยเขาลงเฟซ
เป็นจั่งใด
เมาและรถเจือกในบ่อนทางเข้า
เสียชีวิต
จัก เราก็บ่รู้ หลับในเลย
จะเสียชีวิตบ่รู้
โดย
อืม
ก็โตทางเข้า
เมาเด้เนาะ กินเบียร์กินหยังเนาะ
โดย บ่ายโมง ประมาณบ่ายโมง
ผู้ชายผู้หญิง
สาย
อืม
12 โมง บ่ายโมง
เป็นตาย้านเนาะ อันตรายแหล้วนี่ เอ้า มาแต่ไสน่ะ เอ้า <laughs> เออ ไปเลย เต้อโห เต้นล่องๆไปเลย หันอีหลีอันนี้ อืม สำบายเนาะแม่ตู้ ปะไปลิ้นโลดเนาะ บ่คิดบ่อันเขาสิไปลิ้นน้ำลิ้นหยัง
บ่มีน้ำ
โอ้ ระวังเด้แม่ตู้เอ้ย ปะลูกปะหลานไป
ตู้บงนั้นแล้วแล้วก็แล้วมันบ่เคยลิ้น
โอ้ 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 น้ำเสาะน้ำสางนะ อุ้ย เสียวขนาด บ่
พกอัดแล้ว
อัดคักแล้วบ่
อัดคักมันบ่สู้ไปเท่านั้น
โอ้ ก็ยังไคค่ะ มันบ่ขี้ดื้อไปแบบนั้นเนาะ
มีแต่ลิ้นนำหมู่บ้านไปนำหมู่
อืม ผู้หลานชายก็ไปต่างหากบ่
ไปต่างหาก
อืม ต่างคนต่างไป น้องเมย์ก็ไปเวียกน้องเมย์ <laughs> เออ สำบายดีเด้อเจ้า เราบ่ขัดกับเจ้า บ่ขัดบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
บ่
อืม ใจเราอยากไปแล้วเราไปโลด
โดย
อืม ถือว่าเราก็เป็นคนขยัน อยากเฮ็ดอยากสร้างได้เพิ่นนี่ เบิ่งนี่ อยากได้อยากมี ดีดี
รถหันมาให้เปื้อน
เฮาไปสิไปทันเพิ่นอยู่บ่ ให้ย้านเพิ่นล้างแล้วแหละตูบน้อย <laughs> ไปสูบน้ำเองล้างเองเนาะ เออ บ่ย้านหยังอีกเพิ่น เออ รำร้องเพลงคักแท้นี่
ล้างรถแต่เช้า
อืม
ล้างเรียบร้อยแล้วเข้าไปนอน
ล้างรถจักรเพิ่นบ่
แม่คู่มือ
คู่มื้อ <laughs> อาบน้ำให้รถเพิ่น
เปื้อน สมชื่อว่าเพิ่นเพียรแท้ๆนะ
อืม ดีดี แต่เอื้อยได้ขับติน้องมาย
โดย
น้องมายก็เรียนขับ อ้าว จะได้ขี่ไปกับเอื้อย สบาย บรื้นๆไปโลด
อาบน้ำลูกเอ้ย อาบน้ำแล้วไปก็บาปได้อยู่ผู้เดียว อย่าว่านี่แม่เพิ่นยังบ่ทันมาบ่
จั่งว่า
จะอยู่ผู้เดียว
เจ้าลองโทรเพิ่นเบิ่งเด้อ ทางแม่บุญโทรหาน้องอันเมย์บ่ บางทีเพิ่นนัดกันไปพู้นก็มีเดะล่ะ โทรเบิ่งเด้อ
โดย
สิไปนำอยู่บ่ซะมื้อนี้เจ้า
ไปก็ได้
ไปบ่
โดย
ไปแล้วอาบน้ำอยู่บ่
หรือว่าเมื่อยพักผ่อนก็บอกเอื้อย
เกิดผู้เดียวเพราะว่าได้เป็นคู่
<laughs> บ่ได้ปากเบ้าบ่
แม่ คู่แล้วโอ้ยหัว
<laughs>
สำคัญเปียบ
เออ ส่ำกันเปรียบแม่ตู้ว่า จั่งใดก็ให้ทางน้องมายไปหาอาบน้ำกินข้าวเด้อล่ะเด้อ
โดย
โดย โดย สบายดี
โดย สบายดี
โดย โดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้แหละเนาะ ทางสาวนวลก็แวะเวียนเข้ามาดินนำน้องเพิ่นคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเนาะ ก็จั่งใดก็เนาะพ่อพี่น้อง ก็สำหรับปีนี้เนาะ ปีใหม่มาฮอดแล้วก็ให้ทุกๆท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเนาะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความปรารถนา ก็ขอให้หลายผู้หลายคนเนาะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางน้องๆเพิ่น แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทางสาวนวลแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ฝากกดแชร์กดไลค์ ฝากติดตาม แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยเพื่อมีกำลังใจสู้ต่อละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยบ่ท้อบ่แท้ บ่อ่อนแอเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย จั่งใดก็สำหรับคลิปนี้ก็ทางสาวนวลก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอกล่าวคำว่าสบายดี